สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง เกาะติดสังเวียนมวยไทยด้วยนะครับ มาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาเริ่มคู่ที่หนึ่งของรายการพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ฝ่ายแดงเป็น เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวมครับ อายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร มวยจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ซ้อมที่เทคโนหลวงปู่สวงครับ เป็นมวยดาวรุ่งพร้อมสด ชนะมาติดต่อกันเจ็ดไฟครับ รูปร่างสูงยาวเข่าแหลม สาดแข้งซ้ายนำ ต่อยหมัดพันศอกแรง กำลังสดกำลังห้าวครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดจุดสี่ครับ วันนี้มาเจอกับจอมเก๋าครับ ฝ่ายน้ำเงินคือเพชรเอกเกียรติจำรุน น้ำหนักเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดจุดสองครับ เพชรเอกเกียรติจะเกียรติจำรูน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร มวยจากอำเภอม่วงเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซ้อมที่เกียรติจำรูน จังหวัดสระบุรีครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง มวยขวา เก๋าเกม บู๊ดุดัน เตะต่อยรุนแรง เข่าในเหนียวแน่น บู๊สู้ดีใจเกินร้อยครับ คู่แรกของรายการเลทอยู่ที่เพชรก้องฟ้าวอเทคโน หลวงปู่สวงต่อ ห้าสี่ ครับ คู่นี้ผมออกไปที่เพชรก้องฟ้าครับ ได้ใหญ่ได้รูปร่างสูงยาวครับ ได้สภาพร่างกายที่หนุ่มสดกว่าครับ อีกอย่างเพชรเองเพชรเอกหลังๆสภาพร่างกายไม่ดีครับ คู่แรกของรายการผมออกไปที่เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ สภาพร่างกายหนุ่มกว่าสดกว่าใหญ่กว่าครับ วันนี้จะเบียดเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สองของรายการพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ฝ่ายแดงเป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย น้ำหนักเมื่อเช้ามาร้อยมาชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ตามพิกัดครับ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยจากฝรั่งเศส ซ้อมที่เพชรมวยไทยครับ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโล เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกม ต่อยท้อง ต่อยหน้า บู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับ เพชรหนึ่งตัวนี้ครับ เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งครับ วันนี้มาเจอกับฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ น้ำหนักเมื่อเช้ามาชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ ลดจุดสี่ครับ เพชรป่าศักดิ์สหอสละชีพ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นมวยจากจังหวัดลพบุรีครับ ซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมกันครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้ง แรง เข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่น หน้าเสียสภาพแวดล้อมดี ราคาแข็งครับ เก๋าเกมครับ เพชรป่าศักดิ์ตัวนี้ครับ คู่ที่สองของรายการวันนี้ เรทอยู่ที่ เพชรป่าศักดิ์สามสองครับ คู่นี้ผมออกไปที่เพชรป่าศักดิ์ครับ ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกนับน็อกไปก่อนครับ ปลายๆจะอาศัยลูกบู๊ลูกสู้ เข่าในที่เหนียวแน่น บทเบียดเสียดสีปะทะไป หน้าเสียสิ่งแวดล้อมดีกว่าครับ จะเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สองของรายการผมออกไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับ มาดูรองคู่เอกของรายการวันนี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเป็นยอดมีชัยเกียรติจำรุน น้ำหนักเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรุน อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซ้อมที่เกียรติจำรูนครับ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งซ้ายหน้า หนักแรง ต่อยหมัด รุนแรง มีศอกหน้าที่อันตรายครับ บู๊ดุดันครับ วันนี้มาเจอกับฝ่ายน้ำเงินคือเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ขาดจุดสี่ครับ เงาพยัคฆ์แอดสันป่าตอง อายุ ยี่สิบสี่ ปี มวยจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซ้อมที่ค่ายมวยแอดสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เปิดเกม เตะต่อยขา รุนแรง มีหมัดมีศอกอันตราย ต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ เลทคู่นี้อยู่ที่เสมอเงาพยัคฆ์ครับ ผมออกรองไปที่ยอดมีชัยเกียรติจำรูนครับวันนี้ครับ ผมออกรองไปที่ยอดมีชัยเกียรติจำจำรูนครับ ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกก่อนครับ ฝีมือมวยวงนอก จังหวะมวยทางมวยทรงมวยจะดีกว่าครับ ปลายๆจะอาศัย ฝีมือมวยเชิงมวย คุมจังหวะเอาชนะไปได้ครับ ออกไปที่ยอดมีชัยเก็บจำรูนครับ มาดูคู่เอกของรายการพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับเป็นการแก้มือล้างตากันครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายเอาชนะ คะแนนมาที่ต่างจังหวัดครับวันนั้นครับ มาดูคู่เอกวันนี้ครับฝ่ายแดงเป็นเพชรลภาสอโสภิตครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ลดจุดสองครับ เพชรลภาสอโสภิตอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เป็นมวยจากจังหวัดพิจิตรครับซ้อมที่สอโสภิตสิงห์บุรีครับ เป็นมวยเข่า ในเหนียวแน่น ปั้มตีแข็งแกร่งไล่แขนกดแขนแทงยัดไส้แรง บู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับ ต่อยหมัดพันศอกรุนแรงครับ วันนี้มาเจอกับคู่ปรับเก่าครับ ฝ่ายน้ำเงินคือดาวดังช่องเจ็ดสีเก่าครับหายไปนานครับ แต่ได้ไปเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ ฝ่ายน้ำเงินคือหานสอศักดิ์นรินทร์ครับ อายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของคนจัดครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้าน ดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงดี หักเหลี่ยมแทงเก่งฟันศอกสวนอันตรายครับ จัดจ้านครับสารจัดจ้านครับหานตัวนี้ครับ เกมคู่นี้เคยชกกันวันนั้นครับเป็นหานชนะมาขาดลอยเลยครับ คู่นี้ต้นกับปลายครับ ต้นต้นจะเป็นของหานปลายปลายจะเป็นของเพชรลภาครับ เข่ากับฝีมือครับ เลทคู่นี้อยู่ที่ เสมอเพชรลภาครับผมออกไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์ครับ วันนี้ครับ ต้นต้นฝีมือมวยจังหวะมวยทางมวยทรงมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายพับคา ไปก่อนครับ วันนี้ถ้าไม่หมดแรงผมดูม้วนเดียวครับ สมาชิกท่านใดถ้าเล่นหานวันนี้ครับ ถ้าราคาเสมอเพชรลภานี่เข้าไปก่อน ที่หานเลยครับต้นๆครับ ไปก่อนแน่นอนครับวันนี้ครับ มีราคาดีๆอย่าลืมออกตัวแต่งตัวบังทุนนะครับถ้าวันนี้หานไม่หมดแรงนี่ผมดูม้วนเดียวจบครับ เรามาทวนมวยรักมวยชอบทั้งสี่คู่วันนี้กันครับ คู่แรกผมออกไปที่เพชรก้องฟ้า วอเทคโนหลวงปู่สวงครับคู่ที่สองผมออกไปที่เพชรป่าศักดิ์สอตลาดชีพ คู่ที่สามผมออกไปที่ยอดมีชัยเก็บจำรูน คู่ที่สี่คู่เอกของรายการผมออกไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์ครับ มาถึงมวยรักมวยชอบสองดาวสามดาวประจำรายการวันนี้ครับ สองดาวสามดาวประจำรายการวันนี้ผมออกไปที่ สองดาวผมออกไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์ สามดาวผมออกไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับ ทวนอีกทีนะครับ สองดาวผมออกไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์ สามดาวผมออกไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทัศนวิจารณ์มวยในวันนี้ เหนือสิ่งอื่นใดเล่นมวยทุกวันนี้เข้าตัวถูก มีราคาดีๆอย่าลืมออกตัวแต่งตัวบังทุนกันนะครับ มวยทุกวันนี้มันพลิกกันง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ